อืม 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 ดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย พบกันอีกแล้วกับช่อง Pol Silver Channel มื้อนี้มากิน แกงปูเด้อพี่น้อง แกงปูนา ปูนามาจากบ้านผู้เด้อเนี่ยเนี่ย มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อเนี่ยแกงปู ใส่มือลุยเลยมื้อนี้ อืม อืมกินกับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผักกันเลยมะเขือ มาเด้อพี่น้อง จ้าแกงอีปู เนี่ย แกงกระปูบ้านเฮา อืม อืม มันนี้กินผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียว แกงปู ทีมงานเฮียไปใส่บุ กินผู้เดียวเด้อมันเนี่ย อืม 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 อ่ะ ตัวใหญ่เลย แกง ใส่ผักอีตู่พี่น้องมันบ่มีผักไอ้หยังก็ผักแดงขม แกงใส่ผักอีตู่ นะ ผักอีตู่ผักเขาเอิ้นผักอีหยังนอ อืม แมงลักผักอีตู่ อืมมุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมกินผู้เดียว อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องสุคู่สุคนพ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง ฝากช่องพลมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แหน่เด้อถูกใจก็กดติดตามช่อง Pol silver Channel สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ